นายจ้างไม่ยอมจ่ายค่าล่วงเวลาหรือ OT เราจะทำยังไงได้บ้าง ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำงานล่วงเวลาหรือ Overtime เนี่ยก็คือการทำงานที่เกินระยะเวลาการทำงานปกติที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 24 นะฮะได้กำหนดระยะเวลาการทำงานสูงสุดปกติไว้ที่ไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน หากเกินกว่านี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานล่วงเวลา ประกอบกับมาตรา 61 ของพรบคุ้มครองแรงงานนะครับที่กำหนดให้นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างล่วงเวลาให้กับลูกจ้างที่ทำงานเกินระยะเวลาทำงานปกติ ดังนั้นนะครับหากลูกจ้างทำงานเกิน 8 ชั่วโมงต่อวันนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาหรือ overtime ให้กับลูกจ้างนะครับหากนายจ้างไม่จ่าย OT ถือว่านายจ้างทำผิดพรบคุ้มครองแรงงาน หากลูกจ้างคนไหนนะครับทำงานเกิน 8 ชั่วโมงต่อวันแล้วนายจ้างไม่จ่ายค่าล่วงเวลาให้ลูกจ้างเนี่ยลองดำเนินการทำต่อไปนี้นะฮะรวบรวมหลักฐานให้แน่น คือตารางเข้าออกงานของเราสลิปเงินเดือน และก็หลักฐานการสั่งงานล่วงเวลา เมื่อรวบรวมข้อมูลได้ตามเมื่อสักครู่นะฮะลองเจรจากับนายจ้างเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการทำงานของเราเนี่ยเกิน 8 ชั่วโมงนายจ้างควรจะต้องจ่าย OT ให้กับเรานะครับหากการเจรจากับนายจ้างเมื่อสักครู่นี้ยังไม่เป็นผลนะครับผมแนะนำให้นำเอกสารที่เราเตรียมไว้นะครับเข้าไปพบกับพนักงานตรวจแรงที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ในจังหวัดที่บริษัทตั้งอยู่นะครับเพื่อให้พนักงานตรวจแรงเรียกนายจ้างเนี่ยเข้ามาพูดคุยเจรจาก่อนว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยจำเป็นต้องจ่าย OT หรือว่าค่าล่วงเวลาให้กับลูกจ้างหรือเปล่า หากพนักงานตรวจแรงนะครับได้รับข้อมูลจากนายจ้างและก็ลูกจ้างประกอบกันแล้วเห็นว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยต้องมีการจ่ายค่าล่วงเวลาหรือว่า OT ให้กับลูกจ้างเนี่ยพนักงานตรวจแรงก็จะมีคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินค่าล่วงเวลาให้กับลูกจ้าง เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานครับผม